ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่สังเกตการทดลองจับลิงนำไปไว้ยังสวนอนุบาลลิงโพเก้าต้น เพื่อทดสอบความพร้อมและความแข็งแรงของกรงดีเดย์ ที่บริเวณหน้าโรงแรมเอเชียลพบุรี อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายอัมพล อังคภากรกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยนายสิทธิชัย หล่อประสงค์สุข สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1ลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี สัตวแพทย์ภัทรพล มณีอ่อน หมอล็อต หัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่า กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่สังเกตการทดลองจับลิงตึกบริเวณโรงแรมเอเชียลพบุรี จากนั้นได้ลงพื้นที่สวนอนุบาลลิงโพเก้าต้น เพื่อดูการดำเนินการคัดแยกตรวจสุขภาพและทำประวัติลิงที่จับมาได้ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเปิดเผยว่า จังหวัดลพบุรีเราได้เดินมาถูกทางแล้วในการแก้ปัญหาเรื่องลิงกับคนมีการกระทบกระทั่งกันในเขตเมืองเก่าอยู่ตลอด ซึ่งกระบวนการนำลิงมาอยู่ในสถานอนุบาลแห่งนี้ เราจะอนุบาลและดูแลลิงเหล่านี้อย่างดี เพื่อไม่ให้เขาทรมาน ซึ่งลิงที่เราจับมาสำรวจเบื้องต้น ลิงหลายตัวสุขภาพไม่ค่อยดีขาดสารอาหาร และบางตัวมีอาการของสายเลือดชิด การผสมพันธุ์ระหว่างลิงที่มีพ่อแม่ท้องเดียวกัน เพราะฉะนั้นกระบวนการของเราที่เราจะนำลิงมาอยู่สถานลิงแห่งนี้ เราจะเอาลิงที่เขาเข้ามาทำหมันแล้วเท่านั้น เพราะฉะนั้นขอให้มั่นใจได้ว่า จะไม่เกิดการแพร่พันธุ์ในกรงลิงที่เรานำเขามาไว้ในที่นี้ อันนี้ก็จะทำให้กระบวนการบริหารจัดการเรื่องลิงกับคน คนกับเมืองสามารถอยู่ร่วมกันได้ ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลพบุรี และรวมทั้งสื่อมวลชนที่ได้ให้ความสนใจในสถานการณ์นี้ และขอให้ข้อคิดที่ดีหลายอย่างที่ทำให้จังหวัดเทศบาลรวมทั้งกรมอุทยานสามารถมาบูรณาการงานร่วมกันได้ นอกจากนี้ถือเป็นเรื่องโชคดีของจังหวัดลพบุรี ที่มีสถานอนุบาลลิงแห่งนี้ในการดูแลลิงลพบุรี